สวัสดีค่ะ พบกับ Auntie นะคะ วันนี้ Auntie จะมาดูว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับคุณ <coughs> เกิดขึ้นกับคุณในเดือนมิถุนายนนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะมาดูว่ามีเรื่องราวอะไร ขอดูพลังงานทำความรู้จักกับคุณก่อนนะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ เลือกรับแต่ข้อความดีๆ ข้อความที่เป็นประโยชน์กับคุณนะคะ นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ได้อย่างมีความสุข Auntie หวังว่าทุกคนจะมีความสุขค่ะ กับการชมคลิปของ Auntie นะ มาค่ะ ใบแรก โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย The World ค่ะ โอ้โห บางคนบางท่านกำลังเพิ่งจะจบกับโปรเจกต์สำคัญ จบงานสำคัญบางอย่าง แล้วก็ตอนนี้แบบ อืม ฉันชิลแล้ว ฉันสบายแล้ว ฉันจบโปรเจกต์อันนั้นไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ฉันขออยู่แบบสบายชิลๆบ้างนะ อืม หรือบางคนอาจจะจบกับเรื่องราวบางอย่างที่รู้สึกว่ามัน มันทำให้ตัวเอง แย่ไม่ดีก็ได้ แล้วคิดได้ว่าเราควรจบ เพราะมันไม่เกิดประโยชน์อะไรกับเรา นะคะ แล้วดูต่อนะ ดูต่อ ดูต่อ พลังงานดีนะคะ พลังงาน The World เพราะต่อจากนี้ไปแล้วเนี่ย คุณจะพบแต่เรื่องดีๆเลยนะ The World ค่ะ บางคนอาจจะกำลังทำเรื่องที่ติดต่อไปเดินทางไปต่างประเทศอยู่ก็ได้ ขอวีซ่าอยู่ก็ได้นะ อืม ราชินีไม้เท้า ว้าว มีความสุขสำเร็จเห็นไหมคะ งานที่คุณทำมันสำเร็จ ประสบความสำเร็จมากๆ สร้างชื่อเสียง สร้างเม็ดเงิน จนทำให้คุณเป็นคนเก่ง ทุกๆ ทุกๆคนเนี่ย จะมองว่าคุณเป็นคนเก่งมากๆ มีประสบการณ์สูง ฉลาด รู้เท่าทันคน ปรับตัวเก่ง น่ารัก เข้าง่ายกับทุกๆคน และพร้อมที่จะช่วยเหลือคนที่ขอความช่วยเหลือเสมอ และที่สำคัญ คุณมีเซนส์สัญชาตญาณบางอย่างที่ทำให้คุณได้รู้ เรื่องราวดีๆก่อนใคร คุณมีเซนส์สัมผัสวิเศษนะ ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรดีหรือไม่ดีเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะรู้ค่ะ เซนส์ของคุณตอนนี้ก็กำลังเปิดอย่างเต็มที่เลย สองถ้วย ว้าว บางคนเพิ่งจะได้คู่มาหรือเปล่าคะ เพิ่งจะมีการตกลงกันว่าเราเป็นแฟนกันเถอะ หรือบางคนก็กำลังจะเปลี่ยนจากสถานะแฟนเป็นว่าเป็นสถานะของคู่ชีวิต พลังงานดีจังเลยอ่ะ พวกคนดู พวกคุณดูมีความสุขกันจังเลยเนาะ ผ่านทุกข์ ผ่านความยากมามากแล้ว ตอนเนี้ย จะพบกับความดีๆแล้วล่ะ มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณเลย มาค่ะ แล้วเรามาดูกันต่อค่ะ ว่า ในเดือนมิถุนายนเนี้ย คุณจะพบกับเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ มาดูต่อนะ เรื่องราวในเดือนมิถุนายนที่คุณจะได้พบได้เจอ เรื่องแรก Page of Swords นะตอนแรกเลย เพราะว่าอะไรล่ะคะ เพราะว่าคุณจบโปรเจกต์จบงานบางอย่างมาแล้ว ต่อไปเนี้ย มีงานเข้ามาให้คุณเลือกค่ะ คุณจะต้องตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเลือกจ็อบอันไหน ที่จะทำให้เกิดประโยชน์กับคุณมากที่สุด เห็นไหม Welcome จะมีงานใหม่ งานดีๆ ที่จะสร้างผลกำไร สร้างความก้าวหน้าให้กับคุณเข้ามาในเดือนนี้เลยค่ะ แล้วยังไงต่อคะ โอ้โห ชัยชนะค่ะ หกไม้เท้า งานที่คุณจะได้เจอเจอในเดือนมิถุนายนนี้ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างมากดูสิ ได้ถ้วยเลยอะ ได้ถ้วยแน่ๆ ไม่รู้แหละ จะเป็นงานอะไรก็ตาม ที่จะเข้ามาเนี่ย และคุณจะเลือกได้และตัดสินใจได้ และงานที่คุณตัดสินใจแล้วว่าดี จะสร้างความสำเร็จความก้าวหน้าให้กับคุณเลย แปดดาบ อืม ไม่ต้องกังวลค่ะ รู้สึกกังวลนอนไม่หลับเครียด เพราะว่างานเข้ามามันเยอะไง เลยเลือกตัดสินใจไม่ได้ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวล คุณจะเลือกได้ คุณเก่งอยู่แล้วค่ะ คุณเก่งมากๆเลย เพราะคุณเป็นราชินีไม้เท้า คุณเก่งค่ะ คุณเก่งรอบด้าน อย่ากังวลค่ะ ไม่ ไม่ต้องลังเลใจเลยนะ คุณจะได้พบเจอแน่นอน เห็นไหมคะ งานที่คุณจะได้ทำในเดือนนี้ มันจะทำให้คุณมีความมั่นคงในชีวิตเลยเห็นไหมคะ มีบ้าน มีรถ ไม่ได้แค่ฝันนะ จะเป็น จะทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยอะ สูงมากๆ บ้านก็จะได้ รถก็จะได้ ว้าว ไม่ธรรมดานะ งาน งานที่คุณเนี่ย แปดถ้วย เยี่ยม ไม่ต้องกังวลเลย งานเนี้ย ไม่เกินเดือนคุณก็จะสำเร็จแล้วอะ จะประสบความสำเร็จอย่างเร็วด้วย แปดถ้วย อย่างเร็วเลยค่ะ แล้วยังไงต่อ ขึ้นมาสองใบเลย ทั้งราชาราชินีดาบ ความสำเร็จมาถึงคุณแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกังวล มีหนทางคุณคิดได้ รับรองได้ว่างานใหม่งานเนี้ยที่จะเข้ามาในเดือนมิถุนายนเนี่ย สร้างเม็ดเงิน สร้างผลกำไร สร้างความก้าวหน้า สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณอย่างแน่นอน และนี่คือคลิปของคุณนะคะ ถ้าคุณฟังจบ และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ